สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมอีกนิดนึงนะ รู้สึกจะเป็นกิจกรรมใหม่นะครับผม เป็นสกินฟรีต้อนรับปีใหม่นะครับผม สกินฟรีสลิมต้มยำกุ้งนะ ก็จะเป็นแนวๆแบบชุดเชฟนะครับ ลายแบบชุดชาดสีต้มยำกุ้งอะแหละ แดงตัดส้มอะไรเงี้ย เป็นชุดเชฟนะ ก็กิจกรรมจะมีตอนนี้มีอยู่ 30 กุ้ง ใช้ 15 กุ้งเพื่อเปิดช่องนะ ก็จะเป็นช่องตารางเหมือนจิ๊กซอว์เขาเรียกว่าอะไร จิ๊กซอว์ถูกแหละ ก็จะเป็นด้านแนวตั้งและแนวนอนนะครับผม ถ้าเก็บครบทั้งหมดก็สามารถรับสกินได้นะครับ ด้านล่างนะ ชื่อ skin นะครับสลิม ต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้งนั่นแหละ <laughs> สลิมต้มยำกุ้งนะครับ ก็น่าจะเป็นสกินไทยไหม อาจจะเป็นสกินแบบสไตล์ไทยหน่อย อาจจะไม่ใช่สกินลายไทยอะไร ก็ ด้านล่างนะครับจะเป็นรับรางวัลนะ จะมีล็อกอิน1วัน จำนวนเข้าเล่นเกมนะครับ1ครั้ง แล้วก็ล็อกอิน5วันก็สามารถรับได้ อันนี้ผมรับนะ โอเค ตอนนี้ผมมีแต้มอยู่ที่ 60 กุ้งนะ เดี๋ยวเรามาลองเปิดกันดูนะ เอามุมก่อนละกัน อ๋อ ได้เป็นตัวกุ้งนะ ใช้อันละ ใช้ชิ้นนะ ตัวหนึ่ง5แต้มนะครับผม เฮ้ย มันทวีคูณไปเรื่อยนะ จาก5เป็น10เป็น15แล้วนะ ตัวที่4 5 10 15 15นะ หมดเลย60แต้มผม อันนี้ผมได้เป็นแนวตั้งนะ ก็จะสามารถรับชิ้นส่วนสกินทั่วไปได้นะครับ ถ้าเก็บครบอีก 12 นะ ก็จะสามารถแลกสกินได้ ก็อย่าลืมไปรับกันนะครับ สกินใหม่นะ กิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่1นะครับผม ยาวไปถึงวันที่ 17 มกราเลยนะ ของ 2024 นะ วันนี้เดี๋ยวไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวรอดูรีวิวสกินกันอีกทีนะ